เงินรางวัลเมกาไปดีสี่สามสองอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแถมให้หรือว่าโอ้โหไม่แถมว่ะ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้คุณผู้ชมเงิน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Candy Bonanza จากค่าย พี จี อยู่กับน้องโกยเช่นเคยวันนี้มาตามสุดสล็อตนะครับผมเขาบอกว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะชนะรางวัลสูงมากกว่าทุนห้าร้อย bet อืม อืมหนึ่งบาทไปก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไล่ bet คุณผู้ชม ไป ดูเชิงมันก่อนเชิงมวยมันขนาดไหนครับ สำหรับ Candy Bonanza นะ โอเค เกมนี้น้องโกะก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับผมมาตามสูตรสล็อตนะครับเล่นยังไม่กี่ทีเอง ไม่คุ้นเลยนะครับ คุ้นๆอาจจะแบบสวิตน่าจะคล้ายๆเกมสวิตโบนัซ่า นะ สำหรับใครที่อยากใช้สูตรสล็อตฟรีนะครับผมน้องโกะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับสูตรสล็อตบอกอัตราการแตกของเกมสล็อตนะครับว่าเกมไหน มีโอกาสที่จะชนะรางวัลสูงบ้างนะครับผม ใครสนใจคลิกไปเลยนะครับของฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น auto ไปดีกว่า สิบที มาค่อยๆไต่ไปคุณผู้ชมค่อยๆเก็บ นะครับ เดี๋ยวมันก็มาแหละ ใช่มุ้ย พี จี กำไรมาร้อยหนึ่งนะเอามาปั้นต่อคุณผู้ชม ทุนมาทุนห้าร้อยคลิปนี้จะทุนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ยังไงกันครับ อืมเข้าแล้วคุณผู้ชมเข้าฟรีเกมนะครับที่ bet อุ้ย มาสี่ตัวเลยเหรอ อุ้ยมาสี่ตัวเลยคุณผู้ชม bet ห้าบาทนะครับสิบสองหมุน โอเค โอ้ย หมุนสองครับ บงเก็บตัวคูณไปวัยรุ่น เก็บตัวคูณไปอย่าเพิ่งหยุดไหล อย่าเพิ่งหยุดไหลโอ้โห ไม่เป็นไร เหลือตั้งแปดเหลือตั้งเจ็ดหมุนเอ้า มาหนักๆกว่านี้ได้มุ้ยไหนๆก็เข้าแล้ว เข้าทั้งสี่ตัว โอเคลูกอมน้ำเงินครับ ลูกอมลูกอมน้ำเงินพาดขาว <laughs> อุ้ยเหลือห้าหมุน วายยังไม่ได้ใช้เลยนะโก โอ้โห ไอ้โก อุ้ยน้องชาย วายมันล็อกตั้งนานแล้วยังไม่ได้ใช้เลย โอ้โหคุณผู้ชม เออได้ใช้แล้ว อุ้ยวายกระจายขนาดนี้ต้องเข้าสักตัวแหละ เอาวายได้หลายต่ออ่ะคุณผู้ชม เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด อือหือเบ็ดห้าบาทเนี่ย รางวัลก้อนโตไปนะครับหกสามศูนย์ว้าวโอ้ย super mega ไปดิ bet ห้าบาท โอเคเขายังแถมว่ะ แถมมาให้ว่ะ ซัดไปอีกหนึ่งเจ็ดเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งเจ็ดห้าครับผมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแถม ไม่แถมด้วย ใจร้ายไปมุ้ย ไม่เป็นไรนะครับเงินรางวัลรวมไปหนึ่งพันเก้าสิบห้า โอเคโอเคดีดี โอ้โหกำไรมาหนึ่งพันแล้วคุณผู้ชม ค่อยๆเก็บไปนะครับเก็บหอมรอมริบ อืมวายยังได้เชื่อมครับ วง เอาวายเสกมาสวยดีครับได้ไหลต่อ อุ้ยเสกมาแล้วได้ไหลต่ออีกแล้วครับลูกอมหัวใจ อือหือเอ้ยไม่ลูกอมดาวเมื่อกี้ <laughs> พูดผิด เพิ่ม bet ไปเลย เพิ่ม bet สู้มันคุณผู้ชม bet สิบบาท อุ้ย อุ้ยเต็มกระดาน แต่คูณมันน้อยไปหน่อยครับคุณผู้ชม จะเข้าไหมฟรีเกม อืมไม่ไม่เข้าอ่ะไม่เป็นไรได้ลุ้นต่อคุณผู้ชม โบตั้งเยอะต้องเข้าแล้วโอ้โหไม่เข้าอ่ะ มาให้ดีใจเล่นๆมายั่วๆแต่ไม่เข้านะครับ โอเค เอ้าเข้าฟรีเกมเฉยตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไรคุณผู้ชมเข้าฟรีเกมที่แปดสิบบาท เอาวะ นี่มันเอฟเฟกต์เวลาเข้าฟรีเกมมันไม่ค่อยอะไรไม่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยวะเวลาดูนะครับ เข้าก็เอา เอาเข้าแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ย feel เนี้ยคุณผู้ชม ไม่เป็นไรนะ เชื่อมั่นในสูตรสล็อต แล้วเล่นไปคุณผู้ชมกำไรอยู่แล้วนะครับ โอกาสที่จะขาดทุนน้อยมากแต่มันจะขาดทุนเพราะว่าคุณหยุด หรือเปล่านะครับอย่าโลภคุณผู้ชม ถึงจะมีตัวช่วยพิเศษพิโสอะไรนะครับอยู่ที่ใจจริงๆ ซึ่งน้องโกะก็ทำไม่ได้หรอก <laughs> คนมันโลภอ่ะ อืม อืม ลุ้น <laughs> ลุ้นไปงั้นแหละนะ มันน้อยขนาดนี้ ลุ้นเอามันเฉยๆ โอ้โห ยังไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไร โอกาสเข้าน้อยมาก เวลาเข้าในเข้าเนี่ยนะ ฟรีเกม หุ้ย วายมา โอเค ได้ไหลคุณผู้ชม สองร้อย อุ้ย โอเค ได้ไหล เอ้า ลูกอมเขียวนึกว่าจะเข้านะครับ เงินรางวัลเมกาไปดี สี่สามสอง อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแถมให้หรือเปล่า โอ้โห ไม่แถมว่ะ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้คุณผู้ชม เงินรางวัลรวมในรอบนี้ หนึ่งพันหนึ่งห้า ครับ ไปต่อสิโก จะ จะเลิกทำไมนะครับ อุ้ย เข้าอีกแล้ว ฟรีเกมเข้าอีกแล้ว อีกสิบหมุนนะครับ มารอบนี้จะได้อีกสักเท่าไหร่ ทำดี ไหลเก็บตัวคูณไปวัยรุ่น ไหลเก็บตัวคูณไป โอเคครับ วง แล้ว อืม โอเคครับ ได้ไหลอีกแล้ว วง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อีกสามหมุน ซึม อีกสองหมุนสุดท้ายครับ ยังไงกันสิ โอเค หนึ่งหมุนสุดท้ายครับ อืม ขอไหลรัวๆเลยได้เปล่า ก่อนไปขออีกนิดนึงนะ อืม มาสามร้อยว่ะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม นะครับ สำหรับฟรีเกม ได้มาอีกสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับ ไปต่อ อืม ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ กำไรมาเยอะแล้วนะครับ ดูทรงไม่ค่อยอยากจะจ่ายเท่าไหร่ สำหรับวันนี้น้องโกลาไปก่อนดีกว่า